สวัสดีครับผมป้าดวงเฮงครับ
ดีค่ะ
มาพอกันหลังวันสงหลังผ่านสงกรานต์
หลังสงกรานต์
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ได้โทรสัมผัส
อืมไข้เศร้าพอดีหัวก็หัวก็หัวก็เศร้าเสร็จสองมื้อนี้
ครับ
หัวก็บ่ไอ
อืม ไอหัวก็หยุดเพิ่งจะหยุดนั่นบ่ครับ
ไอหัวก็หยุด บดสิหยุดก็หยุดไปซื่อนี่
โอ้โดนเติบอยู่นี่นะครับเนาะ
ห่วย ตั้งแต่ ตั้งแต่มันใครว่า หวยออกนะ
สามอาทิตย์
วันที่
ประมาณ
บอกวันที่วันที่วันที่สามสิบนะ
ครับ
สามเนาะบอก วันที่วันที่สามสิบนะเออ
สามอาทิตย์ครับ แมนสามอาทิตย์
เดือนหนึงคักๆนะเนาะอืม
<laughs> ผมก็ยังว่าปกติไปได้อยู่ครับตอนนี้เรากลับมาหอดกันโอ้ยจากอีหยังแนว
เพราะว่าเฮาเฮามาวันที่ยี่สิบเจ็ดนั่นวะมามาแต่กรุงเทพยี่สิบเจ็ดมานี่ ยี่สิบ แปดยี่สิบเก้ากลับไปอีกกลับไปกรุงเทพอีกกลับกรุงเทพกลับมาไปกลับดิมื้อนั้นอืมหั่นล่ะเป็นเลย
ครับ อืม
เออแต่เมื่อคุณล่ะมา
เดินทาง ไก่มันเมื่อยมันล้าทั้งแดดร้อน
แดดร้อน
แต่ว่าใครอยู่โอ้เพฝนตกมากมื้อนั้น ดินซุ่มจักหน่อยแนงอากาศไอ้นี่
เออ เมื่อคืนนี่ว่าเป็นสีตกลงอีกมีแฮงบ่ซ้ำคันซ้ำสิสิไข้งัวควายเนาะ
ดีขึ้นมาจักหน่อย บ่ซ้ำเนาะ แม่นอยู่ครับ
<laughs>
ดีเงียบๆบ่ตกยามมื้อคืนตกยามมื้อเว้นก็ก็ดีคือกัน
ผู้ใดกะโจมผู้ใดกะโจมมาเป็นได้คือบ่พากันถ่ายคลิปลงไปจังใดหมดว่าซั่น
อืม
เขาเจ้าว่านะ
ครับ
เอฟ ซี ว่าเป็นจังไดเป็นจังไดไปไสหมดว่าซั่นคือบ่มีคลิปลงให้
คือบ่มีคลิปติ
คลิปใหม่ๆลงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นว่า อ่า
ผมก็บ่ค่อยได้ลงก็นี่แหละกลับมาฮอดมื้อวานนี่ก็ลงไปสามคลิปหนึ่งครับ
อ่า
ก็ไปหาอาจารย์ไข่แหน่ไป
แต่ว่าอัน นั่นก็ พวกใจบุญเพิ่นก็อันยากยากเนาะอัน
ครับ
ใจอันบุญพารวยเพิ่นก็ยากแล้วมันเฮ็ดเครื่องเสียงเพิ่น
เครื่องเสียงเพิ่น
เพิ่นสิอันเฮ็ดเครื่องเสียงรับงาน
วงดนตรี
เออ
คณะบุญ
เครื่องน้อยเครื่องใหญ่เพิ่น
คณะ คณะหมอลำบุญพารวย <laughs> คนมีโชคสิเป็นพระเอกหรือเปล่าเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไปหานางเอกก่อนคณะหมอลำบุญพารวย
<laughs> ป้าดวงเฮงสิไปเป็นแม่พญาดอก
<laughs> โอ้ก็สิม่วนนะครับเนาะ
เนาะแม่ว่าเออ
<laughs> เออ
เพิ่นมีสูตรใหญ่เพิ่นเฮ็ดสูตรใหญ่อืมเครื่องเสียงสูตรใหญ่เพิ่นซ่อมเพิ่นหยังเพิ่นไปเฮ็ดลำโพงเฮ็ดหยังใหม่
ครับ
อืม
ก็นั่นแหละเนาะก็เลยเป็นสาเหตุว่าก็เลยยากก็เลยบ่ค่อยได้ไปกับนำกันปานใดนะครับ
เออ อ่าบ่ได้ไปนำกันเพิ่น
แต่ว่าคันไปนำกันก็ม่วนดีเด้
ม่วนอยู่อ่า
นะครับ
เออไปเฮ็ดแหน่
ซุ่มแซว
ไปเฮ็ดแหน่เฮ็ดให้มันเร้าใจคือเก่าแน่ว่าซั่นเอ้าเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ว่าซั่น <laughs> เอฟ ซีก็ได้
<laughs> เบิ่งเบิ่งคลิปแล้วมันว่าเราใจติ
แม่เบิ่งคลิปแล้วมันบ่เร้าใจว่าซั่นว่าเป็นจ้อยร่อยจังไดบุว่าซั่น
ครับ
เออ
ต่างคนต่างไป
เออ
สัมผัสกะก้อยๆเห็นบ่ครับ
เออสัมภาษณ์ก็ค่อยๆสัมภาษณ์แล้วก็เลขกับเขาอยู่ดอกคันแม่นคันแม่นไปนำกันเลขเขาจังซี่นี่สิตุ้มๆเนาะเด้
ครับ โอ้แม่นอีหลีแม่นครับป้า
อีหลี อืม
เนาะโอ้ยว่างานนี้ สิบเป็นสิบสำนักที่
อืม
อ่าที่ผมติดตามอยู่นะทั้งหมดนะ
อืม ขั้นขั้นไปนำกันจังซี่เพิ่นว่าเนาะไปนำกันจังซี่เลขเข้าช่วงจังซี่น่ะสิตึ้มตึ้มเลยว่าเรตติ้งสิขึ้นสูงเลยว่าซั่นเขาเจ้าว่า
ครับ อืม
เออเขาเจ้าให้คำแนะนำมา
ครับ
เออเฮาก็สิเฮ็ดตามบ่เฮ็ดตามก็ แล้วแต่สิคุยกัน
ครับ
อืมเรียกร้องคำเรียกร้อง
เอา บัดนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งใน ส่วนความฝันป่าด้วยบัดนี้คือว่ามีความเคลื่อนไหวอีหยังอยู่ติครับมื้อใด
อืมเอาอันสิบ่ย้ำบอกซะดอกเหรอ ฝันว่าได้ขี่รถคันนี้อีกดิ
ฝัน
ฝันว่าคือจังสิไปขายของนี่ล่ะ
เดี๋ยวเด้อตั้งแต่ผมลงคลิปก่อนผมโทรสัมภาษณ์เนาะคลิปก่อนน่ะผมโทรสัมภาษณ์ดิ
อ่า
โทรสัมภาษณ์หนึ่ง สอง สามบ่มันสี่มื้อแล้วบ่
อ่าสี่มื้อ
สี่มื้อแล้วเนาะ
สี่มื้อแล้ว
สี่มื้อแล้ว
อ่า
หลังจากนั้นมามีฝันอีกรอบนึง
กับ มีสามฝันนี่แหละแต่ว่าสามฝันเป็นหยังคือมีแต่ย้ำแต่ตัวเก่าแต่นี้
อ๋อ แต่ฝันตองวดผู้ชายมาหาดิ
แม่น
ผู้ชายมาหาสามคน
ผู้ชายมาหาสามคนอยู่นี่ยายก็นั่งอยู่นี่ดิ
ครับ ครับ
เออแปลกดิหยังคือขึ้นบ้านได้
โอ้ยายนั่งอยู่เทิงบ้านบ่
นั่งอยู่นี่นั่งนี่
หน้าบ้านนี่บ่ครับ
นั่งอยู่หน้าบ้าน
อืม
นั่งตำหมากอยู่
ครับ
ตำหมากแล้วมันมีฟันเนาะแล้วเคี่ยวหมากแล้วตำหมาก
ครับ
อืม บ่ปากยังจักท่วม
เขามาก็ได้
แม่น
ก็ก็ตีเป็นหาสาม
เราตีเป็นห้าสามแม่น
เท่านั้นฝันแรก แล้วก็เอ่อบ้านเลขที่สี่สิบเอ็ด
แม่น
นะครับโอ้สี่สิบเอ็ดนี่เลือกตั้งวันที่สิบสี่มันบ่ครับ
แม่นดิ
เนาะ
เออสิบสี่ดิ
สิบสี่เลือกตั้งสิบสี่พฤษภา
ดังบ่นี่ฮะเลขดังบ่นี่ฮะ
จักครับบ่แน่ใจคือกันว่าดังบ่
อืม
บัดนี้ฝันสองบัดนี้
พันสอง
ขับรถเข้าไปในวัด
เขาเขาขับรถไปวัดปูไข่
ครับ
รถบัดนี้ว่าสิกลับมามันหายแหมรถมันหายย่างอ้อม ย่างอ้อมไปทั้งหลังทั้งเมียนทั้งหยังก็บ่เห็น
เอารถรถหายบ่ครับในฝันน่ะ
รถหาย
บุ้ยบ่แม่นแม่นหรอกว่าซั่น
รถหาย เฮ็ดจังได๋ห่วยห่วยว่าซั่นว่า อ้าว รถหายนี่ ห่างๆก็สิมีผู้อยากได้ของกูอยู่บ่ว่าซั่นว่า อ่า
<laughs> สามเจ็ดศูนย์ห้า
สามเจ็ดศูนย์ห้า
ทะเบียนรถ
อ่าบัดนี้อั่นหาจังได๋ก็บ่พอจังได๋ห่วยสิบ่ได้ย่างเมียบ่เนาะลัดทงลัดป่าไปนี่บ่ว่าซั่นบ่เออย่างกับเมียกับเมียว่าซั่นดอกว่า
นะครับ ครับ
แต่ว่าคันมันหายบ่เห็นนี่
เคยเคยฝันแบบจังซี่บ่รถหาย
อันเห็นบ่อันเฮาฝันว่าอันตั้งแต่ก่อนสิสัมภาษณ์ฝันว่าอัน ไปมันหายอยู่ห้วยโกนะ
อ่าฮะอ่าครับครับ
หายอยู่ห้วยโกมันออกทั้งบนทั้งล่างช่วงอันพอตู้บุญมีตายนะ
โอ้รอบก่อนที่ฝันว่าหายนี่ออกทั้งบนทั้งล่างเลยทะเบียนน่ะ
ออกทั้งบนทั้งล่างหายโอ้ยรถกูห่างๆจะไปมาลาของกูเนาะ
อื
ว่าซั่น
ม
วันนี้มันออกอันบนนะหาสาม ล่างนะศูนย์หาเที่ยวนั่นนะ
ออกบนหาสาม
ออกบนห้าสาม
ออกล่างศูนย์ห้า
ออกล่างศูนย์ห้าเที่ยวนั่นนะ
บุ้ยมันสิบ่มาซ้ำห้อยเก่าซะบ่ครับสัน
จักบัดนี้อัน บัดนี้เที่ยวรุ่นมาฝันว่าขี่ไปร้อยพระพุทธบาทนี่วัดป่านั่นน่านี่
วัดป่านฤนาถรอยพระพุทธบาท
อ่าฝันว่ามันหายหายอีกก็บ่เห็นอีกคือเก่า มันก็ออกศูนย์เจ็ด
อ๋ออ๋อหมายถึงว่าก่อนหน้านู้น
ก่อนหน้าโน้น
อ๋อแสดงว่ารถหายนี่ ฝันว่าหายยามไหนออกยามนั้น
ว่ามันเฮาสังเกตเบิ่งมันมันเป็นจังซั่นแหม
ประมาณนั้นบ่ครับ โอ้รอบนี้ไปหาอยู่วัดปูไข่
หายหายวัดภูไข่ จังว่าเฮาว่าในวัดนี่มันเป็นในความฝันของเฮานี่มันเป็นเก้าก็เป็นห้าบ่เก้าก็ห้ามา
ครับ ครับ
อ่า นะ
อืมคือก็เลยคิดว่าเก้ากับหาสิมาเป็นหลักร้อย
ก็เลยก็เลยเอา เออมันสิเป็นหลักร้อย
ครับ
เฮาก็เลยว่าจั่งซี้
อืม
ซั่นดอกมันสิคือบ่
ครับ
อ่า
โอ้แต่ว่าหาสามก็มีกระแสอยู่ที่ครับหาสาม
บ่มีกระแสมาอยู่บ่
แม่น มีมีจักหน่อยอยู่ครับ
อืม
หาสามสามหา เอาบัดนี้ล่าสุดนี่เดี๋ยวที่ว่าฝันเกี่ยวอีก
คือจังฝันว่าอั่นสิไปขายของขายผ้านี่ล่ะ
ครับ
ขนผ้าขนหยังขึ้นเต็ม สิไปขายคือจังงานพวกงานคือจังงานทุ่งงานหยังนี่
ครับ
เฮาเคยเคยไปนะสมัยก่อนเฮาเคยไป
ขายของงานถุงสีเมือง
เคยไปขาย ขายงานงานงานทุ่งงานหยังงานงานเกษตรงานหยังเฮาเคยไปแต่ก่อนนะ
ครับ อืม
อืมงานโอท็อปนะ
ครับ
นะ แค่มันนี้คือไปก็เออก็ได้ขาย มันสิเป็นจังไดมันสิแม่นอยู่บ่ไม่ย่ำบ่นี่ฮะ
แต่ว่าขนของใส่รถขึ้นไปซื่อๆแม่นบ่ครับรถบ่ได้หายแม่นบ่รอบนี้
มันสิ ขนของ แม่น บ่ได้หายบ่ได้หาย
อืม
เพราะว่าเราไปเปิดท้ายเราเปิดท้ายออกเราก็ของไว้นะหั่นเราก็
ครับ
กางเต็นท์ข้างหน้าแล้วก็ขายรถ
โอ้งวดนี้ เป็นฝันที่สองที่ฝันเกี่ยวรถคันนี้สามเจ็ดศูนย์ห้า
แม่นฝันที่สอง
แต่ว่าฝัน ฝันที่เกี่ยวรถฝันแรกนี่ถือว่าเด็ดเพราะว่าฝันว่ารถหาย
แม่น
มันเคยออก
มันเคยออก
ครับ
แต่เที่ยวนี้สิบ่มีเลขหรอกเพราะว่าเราเราไปขายของซื่อๆแหม
ครับ ก็ ก็เอารถคันนี้ไปก็สิว่าย่ำย่ำแสดงว่ามาย่ำนี่เนาะ
เออ สิย่ำอยู่ฮะ
คืออยู่ที่ครับมาย่ำเป็นไปได้คือกัน
เออ ห่วยแตกนะแม่แตกสามตัวนะแม่สิ อยู่ในนี่คันมันอยู่ในนี่มันแตกสามตัวให้
<laughs> ครับ
เอฟ ซี นะ
อยู่ในทะเบียนนี้ที่ครับ
อืม
สามศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์ห้านี่บ่ครับ
ย่ำได้จังๆพันบ่เอา
อืม
บ่เป็นเสยๆ แทนที่สิทุ่มคือแต่ก่อนก่อนทุ่มแต่ข้างก่อนก็เน้นสื่อเลขคือแต่ก่อนนี่บางหัน เอาบ่มีหม่องไว้
อืมถ้าถ้าคือถ้าสมัยเก่าที่ซื้อ
ค่ะซื้อเสียใหม่สี่หางวดที่ผ่านมาที่ช่วงผ่า
หลายๆดิ
ผ่าบ่ทันมีปัญหา
อ๋อ
ช่วงนั้นเฮาเรียนหนักอีหลีเรียนเด็ก
ครับ แต่ว่าช่วงนี้บ่ซื้อหลาย
บ่ซื้อหลายซื้อหน่อยๆซื้อแล้วก็บ่มันน่ะนะแต่ว่าเขา
ครับ ถูกมึงนึงนี่เจ็ดทั้งถูกทั้งเจ็ดหนึ่งถูกทั้งศูนย์หกได้ทั้งบนทั้งล่าง
แม่น
แล้วเลขก็ว่าหลายตัวอีกพร้อม
<laughs> ก็บ่ลาตัว
<laughs> แต่ว่างวดนี้ก็บ่หลายตัวที่ครับปะ
อ่า
เพราะว่าวันล่าสุดนี่ที่เอารถขั้นเขียวนี่สามเจ็ดศูนย์ห้าไปขนผ่าไปขายนี่
แม่น
บ่มีตัวเลขเพิ่มมาดิ
บ่มีตัวเลขเพิ่ม
เพราะฉะนั้น ตัวเลขก็ยังยังคงอยู่คือเก่านี่เอา
อ่า
นี่ครับเป็นเป็น
เอาเจ้าเขียนเจ้าเขียนเลขวิ่งลงแล้วบ่นี่
เป็นตัวเดิมอ๋อเลขวิ่งเพราะนี่เขียนครับงวดนี้
อ่า
เลขวิ่งนะ ผมเริ่มเขียนเลขวิ่งลงให้ เอฟ ซี บ้าง
อืม หามันหามันคืออีก
ห้า
แบ่งปันกันไปตัว
กับสาม
อืม
แสดงว่ามาย่ำแหละฝันนี่ เดี๋ยวซูมหน้าจอจักหน่อยก่อนครับ อ้าว ไล่ตั้งแต่ตองวดมาเลยเนาะครับเนาะห้าสามกับสี่หนึ่ง
จ้า
นะครับตัวความฝันนั่นคือห้าสาม
จ้า
อ่าผู้ชายสามคน
แม่น
แต่ว่าสี่หนึ่งคือเป็นทะเบียนบ้านที่เขามาหาอยู่บ้านนี่ละ
จ้า
บ้านเลขที่สี่สิบเอ็ดครับแล้วก็ทะเบียนรถขี่ไปวัดปูไข่ไปหายรถหาย
จ้า
ทะเบียนสามเจ็ดศูนย์ห้าเคยฝันว่ารถหายฝันย่ำไหนออกย่ำนั่น สำหรับขั้นนี้ งวดหนึ่งออกหาสามกับศูนย์ห้ามันบอกครับทั้งบนทั้งล่างเนาะ
มันหายแล้วก็ได้ซ่อม
ครับ
คันมันคันป่วยน่ะ
คันมันป่วยได้เขาได้ซ่อม
คันมันป่วยความจริงป่วยน่ะแม่นอีหลีดิเออ
ครับ
เห็นบ่ซั่นออก
ออกรถ มานคักรถขั้นนี้ <laughs>
เออ <laughs>
ว่านี่กตี ทะเบียนรถสามเจ็ดศูนย์ห้าเนาะแต่ว่า ถ้าเป็นเลขสองตัวนี่กสิอยู่ที่หาสามกับศูนย์ห้านี่แหละ ประมาณนั้นบ่ครับ
แม่นที่เฮามักนี่นี่
ที่มักเนาะ
ที่มัก
ครับ
ตัวอื่นก็เป็นได้คือกัน
ครับ หาสามนี่ลักร้อยจับเป็นเก้าหาสามกับหาสาม
ค่ะ
ครับแล้วก็ ถ้าศูนย์ห้านี่ก็คือจับสามศูนย์ห้า
ค่ะ
หรือเจ็ดศูนย์ห้าก็เป็นไปได้คือกัน
ก็เป็นไปได้คือกัน
ครับเจ็ดศูนย์ห้าก็เป็นไปได้คือกันแต่ว่ากับสองตัวก็คือหาสามกับศูนย์ห้านี่แหละ
อ่า
ส่วน สี่หนึ่งนี่เอามาไว้ประดับคอร์ด
แม่นประดับ
<laughs> บ่แน่นี่นะครับทะเบียน
บ่แน่บ่แน่บ่แน่
เลขที่บ้าน
อ่า
บาทนี่พูดถึงเลขมันมีอยู่สองหาง มาสิเน้นเน้นบ่ครับปะ เลขสองสามหางไปมีหาสามศูนย์ห้าแล้วก็สี่หนึ่งนี่แหละไปนี่
แม่น
เพราะว่าสามเจ็ดป้าดวงเฮงบ่ได้จับออกมาให้ดิ แต่ว่าถ้าผู้ใดมักก็จับเอาเอง
อ่า
สามเจ็ดนี่
สามเจ็ด
เฮ้ยสิจับอยู่บ่ครับคือจังได
จับเจ็ดหาซะไป
ข้าสิจับบ่ครับ
อ่า เพราะว่ามันมันโดนแล้วดิมันบ่ทันออกเจ็ดหา
เกียนหานี่ติ
อ่า
อื
สามเจ็ดก็เป็นไปได้ผู้ซอยออกรวดบ่หลายโตดอก
ม ครับ
อืมคันผู้ใด คันป้าซื้อป้าก็ซอยออกหมดล่ะ
ครับ
บ่หลายโตดอก คันบ่ซื้อเลขผู้อื่น
อืมถ้าซื้อเลย มันก็สิมีอยู่มีกี่มีเจ็ดห้า
อืม
ห้าสามศูนย์ห้า
อืม
เนาะส่วนสามเจ็ดผู้ใดอยากจับก็จับ
จ้ะ อ่า คือได้ยินว่าสามศูนย์ดังคักแท้
ดังครับ ดังดังอยู่สามศูนย์ดัง
อ่า เลขมาที่ไปที่มาจากไส
<laughs> จักมาจากไหนผู้นี้
เออ ได้ยินเขาเจ้าว่าเอ้าว่าซั่นว่าอันเฮาอัน สามศูนย์ห้าแม่นบ่เอ้า มันสิ คือสิดังไวแท้สิซื้อได้บ่ซั่นดอก
ครับ
มันฟ้าวหาซื้อไว้ผู้ใดก็ได้ หามันแม่น
เอาเขียนเขียนเลยนะครับเนาะเจ็ดหาเนาะ
อืมเขียนไปแน่เจ็ดห้าเขามีเลขสองตัวเท่านี้แม่นบ่เลขสามเลขสองตัว
เขียนใส่ว่างไหนหลายคน
อืม
เอาแล้วมีพอเนาะ
เอาเขียนพี่ก็ได้ตัวนี้
นี่บอก
อืม
เอาจับสองตัวมีห้าสาม
อืม อืม
ศูนย์ห้า
อืม อืม
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า อืม อืม เอาลงรถ
สามสามเจ็ดนี่เนาะ
สามเจ็ดเออเออสามเจ็ดเอาลงรถ
ตัวทั้งหน้าฮะ
เออเอาลงรถ อืม
เอาพอละบาท
เอา เอาละ
ตัวตัวที่ซีเน้นเป็นเป็นเป็นตัวใดดีครับ
ตัวสีเน้นน่ะ
มือมือบ่คันเน้นให้จังได
ศูนย์หาซะไป
นี่บ่ครับ
อ่า ศูนย์หากับสามหานี่แหละ
สามห้าห้าสามนี่เนาะ
อืม
เน้นสองตัว
เน้นสองตัว
อ้าวโอเคครับ
อืม
<laughs> มาไปเจ้าเลยครับ จับให้เลยครับผมบานี้ไปแล้วดวงเฮงจับให้เลย
ยังจากมือเฮบ่หลายบ่หลายนี่มือนี่เนาะ มือนี้ไม่เรียกเอาวันที่สองเนาะเนาะ
เรื่องวันที่สองครับมื้อนี้วันที่
อืม
ยี่สิบห้าครับ
อืมยี่สิบห้า
ยี่สิบเจ็ดมื้อนี่ล่ะ
อืม
อ่ะนี่ครับ สองตัวป้าดวงเฮงจับให้สี่หาง นะครับห้าสาม ศูนย์ห้าเจ็ดห้าแล้วก็สามเจ็ด
อืม
เน้นไปที่ห้าสามกับศูนย์ห้า
อ่าอยู่ในรถนี่แหละ
อยู่ในรถครับผมอยู่ในรถ ให้ว่า บูสีหางนี่อยู่ในรถเหมือนตัวนี้
อยู่ในรถหมดก็ยังว่ามีแต่เลขอยู่ในรถ อืม
<laughs> รถหายหายเป็นออกหายเป็นออกนะครับหายนี่คือหายในความฝันบ่ได้หายอีหลี นะครับ แต่ว่ากะ ถือว่าเป็น
อืม
สวยอยู่ดีครับเลยโอ้ยงวดลงหันศูนย์ห้า โอ้ยมีเท่าไหร่ขนเอาเบิดลอตเตอรี่ผมก็ได้
ทุ่มหมด
เห็นอยู่ไสก็จับเห็นอยู่ไสก็จับศูนย์ห้า
อ่า
ลอตเตอรี่ครับทั้งห้าใบสี่ใบสามใบ สองใบใบเดียวก็เอา
แพง บ่ บ่ซื้อลอตเตอรี่จักใบเดียวหั่น
แม่นบ่ครับ
ซื้อจักใบอีหลีนี่ อืม
โอ้ย
แต่มั่นใจคักๆคือเอาบ่หกหนึ่งกับหกศูนย์ศูนย์หกนี่ล่ะว่ะอ่า
ครับ
มันเลย มากก็เจ็ดหนึ่งนี่มั้งค่ะ
ศูนย์หกบ่ครับ
ศูนย์หกเพราะว่าเจ็ดหนึ่งมันไปมันอัน
อื
โทรไปใส่กับอันว่า
มเจ็ดหนึ่งนาทีครับ
อืม
โอ้ข้าเจ้าคือหูจักหมอง
ได้ได้อยู่หันได้บ่หลาย อืม แต่ว่าหกศูนย์หกนี่บ่มีอันอ่าคันเป็นใจใหญ่คือแต่ก่อนๆนี่โอ้ยบ่มีหม่องไว้เงิน
อยู่แบบสำบายสำบายใจบ่มันนำเลขช่วงนี้บ่มันนำซื้อเลข
อืม
เนาะครับเนาะก็เลยซื้อพอได้ฟัง
อ่ามันเป็นจั่งซี้บ่คือมันเลขมันเข้า
เดี๋ยวเพลงก็ได้ แม่นครับอยู่เฮาอยู่แบบสำบายสำบายใจนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ซุมื้อนี่ก็คือเก่าเดะคือเก่าคือที่ผ่านมานี่
แม่นบ่ อยู่แบบสำบายใจซื่อๆอยู่บ่ได้คิด
เออสำบายใจแบบซื่อๆนี่
นำ
อืม
ไปคะนิ่งนำเลขอิหยังเลย
บ่บ่ได้คะนิ่งทำเลยแต่แล้วก็ซื้อเลขซื้อแต่มื้อเลขออกเท่านั้นตัวนั้น
ครับ
อืม
อ้าวอุ้ยสิบหกนาทีแล้วตัวนี้เออคือเร็วแท้
บ่ อ่า
<laughs>
<laughs> มันค่อยมันหัวกระพอกัน
บ่
<laughs> มันหัวกระพอกันเออ
เอาเดี๋ยวผมครับเดี๋ยวผมว่าสิแล่นไปวัดอ่าจอมศรีพอดี เอฟ ซี เพิ่นฝากเพชรผาปา
อ่า
ก็เลยสิไป
อ่า
อ่าถวายพระอาจารย์เพิ่น
อ่าเขาเจ้าก็ส่งมาให้เรื่อยอยู่ให้ไปอันเสริมดวงให้ก็
นะครับ ครับ
เมื่อห่วยเมื่อนึงไปผู้เดียวเนี่ยทำไมมาจังไดว่าซั่นมาผู้เดียวนะห่วย บ่ย้านนะว่าซั่นออกมาพี่กับหมู่หลายอยู่ว่าซั่นว่าพระอาจารย์ถาม
ครับ
<laughs>
อ่ะโอเคครับผมจังไดก็ลองเบิ่งเนาะว่าเนาะหาเทื่อมีความเคลื่อนไหวจังไดหลังจากนี้ก็จังค่อยว่ากัน
ค่ะ ค่ะค่ะ
รอบนึงจังค่อย
ค่ะ
นี่
โอ้ยให้เข้าอีกนะเถอะให้ เอฟ ซี ได้นะ
เข้าเข้าตัวเพิ่งจะสองงวดติดนึงเนาะ
อ่า
ปกติสิบเท่าใดตอนนั้น
ให้ให้เอฟ ซี ได้นำหั่นนะ
ครับ
อ่า
เคยเข้าสิบกว่างวดติดเนาะอันนี้เพิ่งจะสองงวดนึงแต่ว่าก็ก็บ่ฮู้ว่าเราช่วงนี้
เว้าพื้นเฮาน่ะมันก็ได้ซุงวดอยู่แต่ว่ามันนั่นมันบ่มันซื่อๆซุมื้อนี่
สิจังได ครับ ครับ บ่มัน
ได้อยู่หั่นเป็นหยังคือบ่มันหั่นนะ อ่า
นี่แหละครับมันยังค่อยสิถือ
อ่า
<laughs> อ่ะโอเคครับผมจังไดก็รบกวนป้าดวงเฮงส่ำนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
อ่า